เขาแคปมาในเว็บแพทยสภาใช่ไหมว่าเขาจบแพทยศาสตร์บัณฑิตปี สองพันยี่สิบสี่ จบเฉพาะทาง สอง อัน ซึ่งปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ฉันใช้เวลา สิบ ปีกว่าฉันจะจบ สอง บอร์ด ก็เดี๋ยววันนี้จะมา recap ชีวิตหมอนะคะ ว่ากว่าจะถึงจุดนี้เนี่ยผ่านอะไรมาบ้างอันดับแรกเลย จบแพทยศาสตร์บัณฑิตเนาะหกปีอ่ะกดไว้หกปีนะคะ จากนั้นก็ไปทำงานเป็นแพทย์เพิ่มพูนทักษะค่ะ ปีที่หนึ่งที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าแถวแถวคลินิกของเรานี่เอง อีกสองปีก็ไปเป็นแพทย์เพิ่มพูนทักษะอีกเหมือนกัน อันนี้เก้าปีแล้วเนาะแล้วก็หลังจากจบแพทย์เพิ่มพูนทักษะหมอก็ไปต่อเฉพาะทางโสตศอนาสิกวิทยาค่ะ ที่โรงพยาบาลภูมิพล อันนี้ก็เรียนเป็นเวลาสามปีเหมือนกันหลังจากจบก็ได้มีการกลับไปใช้ทุนที่โรงพยาบาลที่เอาทุนมาหนึ่งปี แล้วก็ไปเรียนต่ออีกค่ะ เฉพาะทางต่อยอดศัลยกรรมใบหน้าอีกสองปี แล้วก็มาจบมาเป็นหมอใบหม่อนทุกวันนี้ค่ะ ก็จริงๆคนไข้ชอบทักมากว่าแบบคุณหมอหน้าเด็กมากเลยคุณหมออายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยอยากจะบอกว่าจริงๆหมอจบหมอมาสิบปี เก้าปีแล้วค่ะเก้าปีแล้วเกือบจะสิบปีแล้วไม่ได้เด็กแบบที่ทุกคนคิดนะคะ